อ่าสวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก ห้าจุดศูนย์ ครับ รองรับ สอง ระบบ พี ซี และ Android อ่าสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ อ่ะก็ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ กิจกรรมก็มีเข้ามา อ่าล่าสุดจะเป็นประดับเนาะไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าทำเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะ ไปลองฟาร์มโลกบ้างนะ อ่า เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นฟาร์มโลกบ้าง ก็ มีเซ็ตพอได้อยู่นะ status ก็จะประมาณนี้นะ strength แปดสิบ AGI เก้าสิบเก้า นะ DEX ห้า ห้าสิบสาม อ่า เออก็ไป ช่วยเหมาของเพื่อนมาก็เดี๋ยวจะไปลองเล่นดูนะ เอามาปรับเปลี่ยนนิดหน่อย โอเค ของที่ใส่ก็จะประมาณนี้นะ อ่า เป็นเอ่อ อันนี้ไม่ได้แรงเลย อันนี้คือแบบ ต้นๆเลยเป็นสามเหมืองนะไวห้าไอ้พวกนี้ก็หาซื้อได้ถูกๆเลยอ่ะไม่แพงส่วนใหญ่ก็ใส่มีดหมอกันแล้วเนาะก็อาจจะไม่ได้แรงมากนะเออแต่ก็ลองเดี๋ยวลองเน้นไปฟาร์มดูเหมือนแบบ อารมณ์ลกงบน้อยๆประมาณนี้นะอ่าเสื้อก็จะเป็นเพอร์ซิโอนะ พวกของจะเป็น drop สามหมดเลยนะ อันนี้ไม่ได้ใส่บอสวิทนะ จริงๆควรใส่นะ แต่ว่ามีเท่านี้ก็ใส่อันนี้ไปก่อน <laughs> บาโฟจูเนียนะ ก็อ่าเอามาเล็ง เอส พี ดี หน่อย เอส พี ดี ก็ไม่ได้เยอะจริงๆมันตัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แต่ตอนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวไปดูว่าจะฟาร์มได้ประมาณเท่าไหร่รองเท้าก็จะเป็นอ่าแมงเขียวนะ อี พี drop สามเหมือนกัน แล้วก็ใส่ ประดับคู่สองข้างนะ ก็ หมวกก็จะเป็นฮาโลวีนของ สองพันยี่สิบสี่ อ่า ก็ถ้าตีบวกก็ได้เยอะอ่ะ อ่า ถ้าถ้าสมมติว่าตีบวกมันก็ได้เยอะ อันนี้ก็จะเป็น เอส พี ดี สาม อ่า ทุกๆสองบวกได้อีกหนึ่งบวกสี่ก็ได้เป็นห้านะ เอ ได้ได้ A อ๋อแล้วก็ อ สามด้วยนะ อ่า ได้ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ Attack Speed ด้วยนะ อุ้ย มันได้นี้ด้วยนะ มันได้ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค ด้วยนะ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คือหมวกนี้ดีเลยนะ โอเค อันนี้ก็เอามาเพิ่ม เอส พี ดี เฉยๆนะ อืม อ่า แล้วก็ปากโอโรจิ น่าจะ เป็นปากไวที่ ไม่แน่ใจว่าดีที่สุดหรือเปล่า มีมีดีกว่านี้ไหม ผม <laughs> ก็ไม่รู้นะ เออ ไม่ได้อัพ patch พวกของตีไวเลย โอเคปะ เดี๋ยว เอาไปดันไปลุยคุกก่อน เข้าไปได้เลย เดี๋ยวเรามาฟาร์มคุกดูก่อนนะ เดี๋ยวยังไงอาจจะมีไป ลาเชลเนี่ยต้องใส่อีกอย่างหนึ่งลาเชลมันต้องเป็นสองให้หนึ่งเหมือง อืม เดี๋ยว รอ ทำอีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน ลืมลืม จะกด buff ไอ้นี่อย่างเดียวเลย ป่ะก็เดี๋ยว อ้าว กำไม่ได้เอามา โอ้ยตายแล้ว ซื้อเลยละกันขี้เกียจ เดี๋ยวซื้อเลย ขี้เกียจไปเดล อืม แสน แสนต้นๆราคาประมาณนี้แหละไม่แพง ช่วงนี้ของถูกนะตามตลาดมีหรือว่าในกลุ่มเนี่ยโอ้โห ซื้อของมาทำทั้งตัวแบบสบายๆเลยอ่ะ แบบของที่ควรจะหมดเยอะก็อาจจะหมดครึ่งเดียวของที่เคยทำกันมานะแต่เงิน เอ็ม ลดลงไปนิดเดียวนะไม่ได้ลดลงครึ่งคือของเนี่ย อ่าของใส่ตัวเนี่ยลดลงเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะอย่างปีกแดงก็แบบแต่ก่อนแปดเก้าร้อยตอนนี้เหลือสี่ห้าร้อยเนาะอ่าคือของแต่ละอย่างมันถูกลงมาครึ่งเลยอ่ะอืมแต่ว่าด้วยเงิน เอ็ม มันตกลงมาแค่ประมาณไม่ถึงสี่บาทจากราคาเดิมที่พูดกันเนาะ ก็ถ้าใครทำของช่วงนี้แล้วถ้า มีกิจกรรมแจ่มๆเข้ามาหรือว่าเซิร์ฟมีการปรับเปลี่ยนเนี่ย แล้วราคาของมันขึ้นเนี่ยถ้าซื้อไว้ตอนนี้ก็ดีหมายถึงซื้อทำตอนนี้ไว้ก็ดี <coughs> ผมก็ซื้อมาทั้ง Rogue แล้วก็ทั้ง Hunter เลยนะแบบไม่ใช่ของแพงนะหมายถึงว่าแบบของระดับ อ่าต้นๆกลางๆอะไรอย่างเงี้ยอืม ในมอตามตลาดนี่ก็ถูกหลายอย่างเลยอืมแล้วก็ในกลุ่มด้วยนะ โอเคก็เดี๋ยว อ๋อผมต้องกดไอ้นี่ด้วยนี่หว่า โอ้โหผมลืมหลายอย่างเลยว่ะ เอ้ยแล้วผมยังไม่ได้เตรียมน้ำมนต์นะน้ำมนต์มี มันต้องใช้น้ำมนต์ด้วยนะผมไม่ได้ฟาร์มนานเลยเดี๋ยวโลกอ่ะ เสียเวลากรรมแล้วเนี่ยโอ้โห ไป จริงแล้วแต่คนจะก๊อปนะ อ่าถ้าจบมอน ช้าหน่อยเนี่ยก็ ก๊อป triple มาเล่นก็ได้นะส่วนตัวผมก๊อปเป็นน้ำมนต์มาเนาะส่วนใหญ่แล้วเขาอยู่นี่เขาก็ก๊อปน้ำมนต์กันนะ ส่วนใหญ่เวลามันติด triple มันจะไม่ steal ขยะ อืมเขาก็เลยเล่นเป็นน้ำมนต์กัน น้ำมนต์ก็รอบนึงก็สามนาทีต้องคอย ดูอ่ะอืม ไอคอนมันแบบ มันมองไม่ค่อยเห็นน่ะเวลามันหมดอ่ะ มันไม่ค่อยได้ดู จริงๆฟาร์มก็ถ้ามีลิงดำก็ดีกว่านะ สำหรับใครที่มีลิงดำ เพราะมันไม่ต้องมาคอย ฟักทีละสิบชิ้นแต่จริงๆถ้าใช้โยโย่เนี่ยไม่ต้องเสียที่ฟักก็ได้นะเปลืองเงินเราเน้นให้มันเก็บแล้วเราก็คายเอาแล้วเราก็เก็บมืออีกทีนึงเข้าใจใช่ไหม อ่าให้มันเก็บไปก่อนถ้ารู้สึกว่ามันไม่เก็บขยะแล้วเนี่ย เราก็ค่อยคายจากมันแล้วก็เก็บมืออีกทีนึงทีเดียวเลยอืมมันจะได้แบบเสียเวลาก้มเก็บแค่ นานๆทีรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะมันได้ยี่สิบป่ะมันน่าจะยี่สิบเลยมั้ง ไม่ใช่สิบค่ะไม่ได้มันไม่น่าจะสิบนะมันน่าจะยี่สิบนะ ลิงดำไก่น่าน่าจะสามสิบโอ้ยอันนี้บอสเว้ยผมเคยได้การ์ดมันด้วยนะ ไหวปะเนี่ย โอ้ยมาเอาเรื่อง อ่าเราอย่างตอนเนี้ยมันเริ่มยังไม่เก็บแล้ว จริงๆจะคายเก็บมือก็ได้นะแต่ว่าผม ฟักเอาดีกว่า เพราะฟักมันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ โอเคก็เดี๋ยว เฮ้ยอะไรดอกว่าอันนี้แพงอยู่นะถ้าเป็นพวกเกราะพวกอะไรเนี่ย อ่ามันจะเป็นพวกเกราะปูไหม อาจจะเป็นพวกเกราะปู นี่เนี่ยมีเกราะอยู่ น่าจะได้ราคาอยู่ ไม่มีแว่นด้วย โอเคก็เดี๋ยว ฟาร์มดูเรื่อยๆนะเดี๋ยวดูจบกัมจะได้ประมาณเท่าไหร่กับ โลก เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่า ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำสักเท่าไหร่นะ เอ่อแมปใหม่ก็ รีวิวไปแล้วอืมแต่ตัวการ์ดเนี่ยยังไม่ได้รีวิวนะไม่รู้ว่าจะต้องลองยังไงค่อยดูอีกทีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวหา แมปเก่าๆย้อนวันๆหน่อยนะเช็คลงเช็ค rate หน่อยอืม ก็ทำไปเรื่อยครับผมทำมาเป็นพันคลิปแล้วอ่ะบางทีมันก็ต้องมี ซ้ำกันบ้างนะ อืมแต่ส่วนใหญ่แล้วก็อยากจะหาทุน เปิดกาชาเล่นกิจกรรมแต่ละสัปดาห์มากกว่าอืมก็ต้องดูทุนไม่ได้มีทุน มันมันมันรายได้รายได้มันไม่ได้เยอะอ่ะจาก YouTube อ่ะ อ่ามีทุนก็ทำนะไม่มีทุนก็ ทำคลิป ล่าหนี้ตีบวกไปเรื่อย โอเคเดี๋ยวท้ายเดี๋ยวท้ายคลิปเจอกันนะ มึงหมดเมื่อกี้นะอ่าก็ หลังๆมาน้ำหนักมันเกินเลยฟาร์มแบบเก็บมือ โอเคเดี๋ยวลองขายดูนะเดี๋ยวคูณ เนื้อ หนึ่งจุดสองสี่เอาว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่ อ่าก็ รองเท้าจริงๆถ้าน้ำถ้าถ้ามาเขาเรียกว่าไงอะ ฟาร์มรอบนึงเอามาเก็บมันก็ได้นะ อ่านี้ก็จะเป็นเกาะปูเนาะไม่ใช่ chainmail หรอกอันนี้ อ่าเป็นเกาะปูก็พอได้อยู่ ก็ อุ้ยเยอะนะ เยอะอยู่นะ ถ้าสำหรับ เนี่ยเนี่ยอันนี้ อันนี้แค่ลอง test ขายนะ แต่ว่าไม่ได้ขายจริง เพราะว่าบางอย่างก็จะเก็บไว้ อ่า อันนี้ก็จะเป็น formal สองตัว อ่า ก็ steel อ่ะลองขายไปด้วย แล้วว่ายอดประมาณเท่าไหร่ สี่แสนหกนะ เดี๋ยวผมคูณให้อีกทีถ้าใช้พ่อค้าขายเนาะ อ่า สี่หก คูณหนึ่งจุดสองสี่กรัมนี้ก็ได้ประมาณห้าแสนเจ็ดหมื่นนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นกับระดับของไม่ได้ฟูมาก ก็โอเคนะ แต่ถ้าดันของให้มัน เอส พี ดี สัก ร้อยเก้าสิบเอ็ด ร้อยเก้าสิบสอง หรือ ร้อยเก้าสิบสาม ได้นะ แล้วส่วนคอร์สเนี่ย ถ้าใส่ได้เยอะกว่านี้ก็อาจจะเพิ่มยอดไปแตะประมาณแบบ เจ็ดแปดแสนได้อยู่นะ ผมว่าสำหรับแบบนี้ เพราะว่าตัวขยะมันราคา กับความเร็วในการฟาร์มมันก็ได้ไม่น่าถึง M อ่ะ ก็แค่เกือบๆอ่ะ อ่า แบบนี้ก็จะราวๆนี้อยู่แล้วสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นนะสำหรับ อ่า map คุกสองเนาะ แต่อาจจะมีคนทำถึงละมั้งหนึ่ง M มาผมก็ไม่รู้ว่าผมเคยไม่เคยฟาร์มได้ถึงไง อ่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับ อ่า โลก อ่ะ เอ พี ร้อยเก้าสิบนะ ได้คนคุกไปห้าแสนเจ็ดหมื่น ซินนีประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะ เดี๋ยวจะเอาโลกเนี่ยไปอีก อ่า เดี๋ยวไปดูว่าจะไปฟาร์มแบบไหนต่อนะ ก็มีแผนๆไว้หลาย map อยู่ โอเค ฝากกดถูกใจครับ กดติดตามด้วยละกันนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ